他是问我，我们就是这个剧就怎么样？
哦，我觉得是一个很特别的剧。哦，你也了解这个剧，你多介绍介绍。
啊，好好，那我介绍吧。ก็ SpeedAndLove เนี่ยครับก็เป็นเอ่อซีรีส์เกี่ยวกับการแข่งรถแล้วก็มีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมแล้วก็เอ่อก็จะมีเหออยู่มียูชูชินด้วยครับผม
การถ่ายทำที่ประเทศไทยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างพี่ไมค์
在泰国拍的怎么样？
呃，觉得非常的新的感觉，因为啊，然后非常非常的觉那个觉得那个故事的内容和泰国的当地的
新的感觉啊。
人文，还有天气，还有看到的景非常的搭，我觉得会能辅助表演。
เอ่อเขาบอกว่ามันเป็นเอ่อความรู้สึกใหม่ๆครับผมแล้วก็ถ่ายที่ไทยเมื่อกี้ฟังไม่ค่อยชัดแต่ว่าก็จะมีเรื่องของแบบว่าเอ่อความรู้สึกใหม่แล้วก็ค่อนข้างร้อนร้อนร้อนด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ไม่ไม่ไม่ คือไม่
你是不是很容易出汗的？
对，
เฮ้ยเออ
因为我觉得泰国
ไม่ถามเลยที่มันมีความแตกต่างทำงานที่นู่นยังไง
啊很热。
อ่ามีความแตกต่างกับที่ถ่ายที่จีนนะครับ
การทำงานที่จีนยังไงกับการทำงานที่นี่
呃，他问你就是泰国拍戏跟中国拍戏有什么区别？
我觉得在泰国拍戏，就就像我刚才讲的，我的角色竞招在泰国可能更有生命力一点，
翻译不了是什么东西？
呃，
生命
就让它更更真实，
更真实
更真实，更真实。
คือเหมือนกับว่าเขาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับตัวตัว character ของตัวละครนะครับผมว่าพอเป็นตัวละครที่อยู่ที่ไทยเนี่ยทำให้มีความรู้สึกเอ่อ real มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยและอย่างตัวละครของไม้ในเรื่องนี้ไม้รับบทเป็นอะไรยังไง
ไม่รับบทเป็นคนไทยแต่ว่าเป็นคนไทยที่พูดภาษาภาษาจีนอยู่ที่ไทยแล้วก็เป็นนักแข่งรถมีมีทีมแข่งรถของตัวเองแล้วเราก็พยายามจะจีบเขาเข้ามาอยู่ในทีมแข่งรถของเราเลยครับผมแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยคือไมค์ก็จะเป็นคนเอ่อเรื่องนี้เนี่ยคือไมค์จะเป็นการใช้เสียงของตัวเองพูดภาษาจีนเป็นครั้งแรก
อืม
ครับผมจะมีพูดทั้งภาษาจีนและภาษาไทยด้วย
และพี่ไมค์เองมีแนะนำอะไรเพื่อนไหมคะเพราะว่ามาถ่ายทำที่ไทยภาษาภาษาอะไรอย่างเงี้ยมีแนะนำบ้างไหม
เอ่อจริงๆต่อให้เป็นการถ่ายทำที่ไทยแต่ว่าเรา
มีทีม
เป็นการพูดภาษาจีนทั้งหมดเลยครับผม
มีสอนภาษาไทยอะไรเพื่อนบ้างไหมเพราะว่ามาไทยก็แฟนคลับไทยก็น่าจะเยอะเหมือนกัน
他问他问你就是我有没有教你什么泰语？
有啊，呃，สวัสดีครับทาม
อ่า
โฮส何语啊，
我是可以
我是侯是何语
ก็คือ
，and
ดีใจมาก
没
ดีใจที่
你在替
ได้มาที่ไทย
ตามมาที่ไทย
ครับ
ครับ
หล่อมากๆครับ
อ่า
หล่อมากมากครับ
ไม่ถามว่าใน
อ๋ออ๋อรับ
อ่ะอ่าแล้วแล้วชิว
อ่าแล้วก็
เออ
ไม่ถามว่าในความรู้สึกที่ได้มามีโอกาสได้มาเจอแฟนคลับไทยชาวไทยเป็นไงบ้าง
呃，有机会能见到泰国的粉丝，你有什么什么感觉？
เป็นแฟน
哦，我今天有见到，觉得特别热情，
热情
然后让我笑得有点合不拢嘴了都。 <laughs>
ก็คือเอ่อมีความสุขมากแล้วก็ทำให้เขายิ้มยิ้มได้มากๆเลยครับ
มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหมครับเวลามาเมืองไทย
这ผมผมแปลให้ไหมครับ来到我们<laughs>
เอ๊ะ
啊。
好的，来到我们泰国有没有机会到呃别的地方，泰国的别个城市、别的府去旅游呢？有没有？
啊好好好
呃，我希望以后有机会不在工作的时间过来好好的体验泰国的旅游业，还有泰国的人文、泰国的文化，
ครับผมนะครับ
泰国每一个美丽的地方，我希望都能去
ครับ
亲临一下。
ถามว่าถ้ามีโอกาสนะครับถ้าไม่ได้มาทำงานที่ไทยนะครับก็อยากจะมาเที่ยวนะครับที่เมืองไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆรวมถึงว่ามาดื่มด่ำกับอาหารไทยวัฒนธรรมไทยนั่นเองครับ
ชอบอะไรที่สุดในในในเมืองไทย
在泰国这边你你最
จังหวัด
最喜欢的是什么？
最喜欢的东西是什么呢？泰国这边
好吃的。
好吃的อาหารอร่อยครับ
ของอาหารอร่อย
还有吗？
เออมีมีอะไรที่เมนูอะไรที่พี่โปรดเป็นพิเศษไหม
啊、还有泰国的我的兄弟
อ๋อ
Mike。
อ๋อแล้วก็คนนี้ก็ก็คือพี่ไม้นะครับก็คืออ่าเป็นพี่น้องกันแน่在泰国这边你有尝到泰国的哪一道菜，就是让你觉得非常非常的好吃？
อ่า
我觉得在路边遇到的每一家小店进去体验它当地的那种有图片的那种吃的都挺好吃的，
ครับเขาบอกว่า
很有地方特色，很 special。
ครับผมอาหารที่แบบ the street นะครับที่แบบที่ไปแล้วข้างทางอะไรอย่างเงี้ยที่แบบดูรูปแล้วจิ้มเอาอ่ะบอกว่ามันมีเสน่ห์แล้วก็อร่อยหมดเลยครับ
อ๋อเขาจะชอบไปกินอาหารข้างทางครับใช่อร่อยอร่อย
ที่ไม่พาไปไหนมาบ้างแล้วฮะ
จริงๆเรามีไปถ่ายรายการพวกเอ่อรายการเรียลิตี้กันมาด้วยครับผมแล้วก็จะมีไปไปทะเลกันมาด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เอ่อไปกินอาหารข้างทางบ้างอะไรอย่างนี้บ้างครับผม
ทะเลเมืองไทยเป็น
ไปตกปลาด้วยเอ้ยไม่ใช่ไปตกปลาตกกุ้ง
ไป ตกกุ้งโอ้งั้นให้รับประสบการณ์การตกกุ้งหน่อยสิ
我们去不去钓虾了？
啊，钓虾了。
钓虾了，
钓虾了的，
อ่า
对
可以给大家分享一下吗？就是钓虾的体验。
呃，一开始的时候我没钓上，很紧张。我把那个钓虾的那种享受的过程变成了比赛的感觉，
อ่ะ
啊
最后钓上来了，终于心里面舒坦了。
ถามว่าประสบการณ์ในการตกกุ้งนะครับตอนแรกตกไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้วเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเอาแบบการดื่มด่ำในการตกกุ้งเป็นแรงผลักดันว่ายังไงก็ต้องตกให้ได้แล้วสุดท้ายคือก็ตกได้ก็เลยยิ้มได้แล้วครับกับการตกกุ้งนั่นเองครับ
ฝากซีรีส์หน่อยไหม
อ่ามีมีที่
ให้ฝากซีรีส์เดี๋ยวไปโปรโมทซีรีส์ให้หน่อยค่ะ
ฝากซีรีส์นิดนึงครับ
啊，
就是呃，
我们的
ความน่าสนใจของซีรีส์เรารอติดตาม
请大家呢都呃，就说一下关于呢这个项目的的特点，就是让粉丝关注一下。
ไว้ด้วยก็ได้นะ
สองคนได้
呃，我说你翻译。
啊也可以吧。
啊，我觉得《SpeedAndLove》这个项目是结合了大家的对于偶像剧的各种的想象，还有你们想象不到的东西，比如说有有从兄妹之间最后有产生感情，但当然是不是亲兄妹，然后还有包含了我们俩有比赛赛车，还有拳击，我们俩还有拳击，还有各种各种充满着竞技的东西，我觉得会让人看起来特别，能记住这个项目啊。我觉得每位观众可能喜欢的因素在《SpeedAndLove》里面都会有。简单说一下。
จำไม่ได้แล้วว่าเขาพูดอะไรคือเขาบอกว่าเขาคิดว่าเอ่อ
ครับ
Speed and Love เรื่องนี้เนี่ยก็คือมันมันจะมีทั้งที่ทุกคนคิดว่าคาดหวังไว้อยู่แล้วกับสิ่งที่ไม่คาดคิดถูกไหมผมแปลถูกเนาะนี่ภาษาจีนยังยังได้อยู่เอ่อแล้วเมื่อกี้เขาพูดว่าเอ่อมีทั้งเรื่องที่อาจจะดูเหมือนเป็นพี่น้องกันแต่ก็ไม่ใช่ใช่ไหมเขาพูดอย่างนี้ถูกไหมอ่าแล้วก็เอ่อมีทั้งเรื่องของการแข่งรถระหว่างพวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีความตื่นเต้นหลาย ๆ อย่างในเรื่องพวกนี้แล้วก็แล้วก็อะไรนะที่เขาพูดว่า
แล้วก็นะครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ที่กับมีไอดอลนะครับแต่ว่าจะให้ทุกคนสัมผัสได้ถึงความแตกต่าง
อ่าจะมีความอ๋อ偶像剧偶像剧คือมันจะมีความเป็นแบบว่าซีรีส์วัยรุ่นแต่ว่ามันก็จะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างครับผม
แบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ครับ
ครั้งนี้เขามาอยู่เมืองไทยนานกี่วัน
这次来到泰国待几天呢？
太几天
明天就得走了。
明天就得走啊
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็กลับแล้วครับ
พรุ่งนี้กลับแล้วครับใช่พรุ่งนี้กลับแล้ว
นะครับ
มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆชาวไทยไหม
有什么想对泰国的粉丝们说的吗？
Uh, thank you, thank you for support, and I feel so warm for you. I love this place. I love you guys.
อ่า
ไม่แล้วครับ
พี่ไม้พี่ไม้สอนสอนหน่อยประโยคช่วงนี้อ้อนๆ
อ่าอ่อน
อ่า
แฟนคลับชาวไทยเอ้ยคร
อ่อน อ่อนอ่อนพี่สาว
แฟนคลับชาวไทยเหรอ
ับ
พี่สาวครับ
撒撒
พี่สาวครับเหรอ
撒娇一下，撒娇一下。
พี่สาวครับ
撒娇一下พี่สาวครับแล้วไงต่ออ้อนภาษาไทย
เออ ใช่ก็แบบให้พูดว่าเอื้อยเอื้อยครับ
แค่พี่สาวครับ เอื้อยครับ
เอื้อยครับ
เลยครับ
พี่สาวครับเอื้อยครับเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่าเป็นคำว่าเอื้อยครับ
เออ
แปลว่าอย่างอ่ะ
ก็แปลว่าพี่สาว
เลยครับพี่สาว
พี่สาวนั่นแหละเอื้อย
นั่นแหละ
ครับแต่เป็น
ครับคือพี่สาวนั่นแหละ
อ้อน
อ๋อเอื้อยครับเหรอ
เอื้อยครับแต่ต้องอ่อนอ่อน
โอเค
เป็นพี่สาว
เอื้อยครับ
เอื้อยค่ะ
เอื้อยครับแล้วไงต่อแค่นี้
ๆก็ ดูดูซีรีส์อะไรก็ว่าไปผลงานเออ
ดูซีรีส์ผมด้วยนะครับอย่างเงี้ยเหรอเอื้อยครับโอเค我教你เอื้อยครับ
ใช่
ได้ครับ
不是เอื้อย
ได้
เอื้อย
อ่อนอ่อนอ่อนหน่อยอ่อนอ่อนหน่อย
เอื้อย
ได้
然后
เอื้อย
你的声音要เอื้อยครับ
ได้ครับ
浪漫一点เอื้อยครับ
ได้ครับ
挺好的挺好的เอื้อยครับ
ได้ครับ
ดูซีรีส์
ดูซีรีส์
ผม
ผม
ด้วย
ด้วย
นะครับ
นะคะ
อ่า
哎，就是呃，姐姐，请你多多支持
多多。
อ๋อ
我们的剧。对，是的，
โอเคขอบคุณคร
对对对
是
ขอบคุณ
ับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
啊，谢谢。